สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่นำไปเล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม นะครับวันนี้เราจะไปขอตังค์พี่วัวใช้กันอีกครับผมดูสิพี่วัวจะโดดให้เราหรือเปล่าวันนี้ มาอีก300ครับผมไปครับ100เปิดเทอร์โบเร่งพี่วัวเลยครับผมโดดเล่นโอ้โดดแต่เช้าเลยครับผม โอ้สุดยอดครับผมโดดตั้งแต่ทีแรกเลยครับผม โอ้โห ตายแล้วพี่วัวใจดีเกินครับผมวันนี้ครับผมมาส้มหรืออะไรก็ได้ครับเอาหมดแล้วครับขอให้ตรงปกอย่างเดียวพอครับผม ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ตรงครับผม ส้มประทงประทัดแล้วนะครับเป็นแต้มเท่านั้นแล้วครับผม ไม่ตรงอีก เอาละได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ เลื่อนลั่น เต็มเพดานเลยครับผม สุดยอดครับผม50,000 บาทโอเค ไปครับพี่วัวใจดีมากเลยครับเพิ่มเลยครับรออะไรครับผม มาจัดไปเลยครับผม 4,000 ครับผมมี50,000กว่าอะไรครับผม เร็วเร็วเร็วครับผม ไหลมาครับไหลลงมาโอ้โหในข้อนี้เรียบร้อยครับผม โอ้โหเอ้าส้มมาเต็มแผงเลยครับผมสุดจริงๆครับไม่ต้องกระโดดเลยครับ200,000 บาท โอ้โหแม่เจ้า แป๊บเดียว200,000 บาทยังโดดแค่ทีเดียวเองครับผม เร็วเร็วเร็วไปครับผมไปโดดไหมโดดไหม ไม่โดดโอ้โหเอาแต่ได้เหรียญครับผมโอ้โห240,000สุดจริงๆครับผมวันนี้ครับ พี่วัวนี่ จังหวะสวยมากเลยครับผม ไปครับ 4,000ฟันอย่างเดียวครับผมอุ้ยส้มมาอีกแล้วโอ้โหน้องส้มมาอีกหนึ่งอีกแผงหนึ่งแล้วครับอีก200,000โอ้โหสุดจริงๆครับวันนี้บอกตรงๆเลยกินกันให้ ไอ้นี่ไปเลย เยี่ยวไหลไปเลยครับผม เร็วเร็วเร็ว โอ้โหแบบนี้เบสสูงๆมันๆอย่างเงี้ยผมได้เยอะได้เห็นครับผม ไป ตามไปเรื่อยๆครับผม เร็วเร็วเร็วทีละ10,000 20,000 30,000เอาหมดครับผม โอ้โหได้อีกแล้ว ไม่เหลือครับผม ก้อนโตมาแล้วครับ82,000โอ้โหหายใจไม่ทันเลยครับพี่วัววันนี้ เร็วเร็วเร็ว เออมาอีกแล้วครับผม โอ้โหแป๊บเดียวก็ 80,000 800,000ละได้ไหมเดี๋ยวไม่โดดเดี๋ยวไม่โดด โดดเรียบร้อยครับผมตา4,000พี่วัวโดดแล้ว เอาแล้วอะไรก็ได้ครับผม อะไรก็คูณ10หมดละโดดไปอุ้ยส้มส้มส้ม ส้ม ไม่ใช่ส้มครับผม ไปครับ เอาละส่งเหรียญส่งเหรียญได้ไหมได้ไหม ไม่ตรงอีกโอ้โห อังเปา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 เรียบร้อยครับผมคูณที่10ปังเลยครับผม โอ้โห400,000เลยครับผม โอเคเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในค่าย Aw8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากปังมาตามได้เลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ได้ 1,220,200 บาท สวัสดีครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ